สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา เริ่มนับถอยหลังสำหรับผลงานเพลงใหม่ เพลงแรกของน้องแอ้มชลธิชา ที่จะปล่อยออกมาในวันที่ หก เมษายนนี้นะครับ และเป็นผลงานเพลงที่ทำเอา เอฟ ซี หลายท่านทำเอาน้ำตาไหลกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะเพลงนี้แฝงไปด้วยการให้กำลังใจและการสู้ชีวิตในเมืองกรุง และทางแกรมมี่โกลด์ได้ปล่อย เอ็ม วี ออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นบางส่วนแล้วนะครับสำหรับทางช่องของเราก็จะเอามาฝากคุณผู้ชมเป็นบางส่วนให้ได้ชมกันนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ
ความเหนื่อยของแม่ ความล้าของพ่อเปรียบเหมือนพ่อข้าว เฮือนใหม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาคือเจ้าปลาแดกตอนเก่า ให้ได้กินซ้ำแรงแรงใจ หาก่อนได้พอ รอก่อนได้แม่ อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่ บังความสำเร็จ ยำหอดมือนั้นของหลานได้ ยาย ก็บ่หูดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด อย่าอำเหนื่อยก็จงพอเข้าใจ หลับตาเอิ้นบอก คอยท่าก่อนได้พอ รอก่อนได้แม่ อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่ บังความสำเร็จ ยำหอดมือนั้นของหลานเด้อยาย ก็บ่หูดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด อย่าอำเหนื่อยก็จงพอเข้าใจ แนวสาวบ้านนอกคำว่าท้อ บ่มี
นี่คือผลงานเพลงแรกของน้องแอ้มชลธิชา ภายใต้สังกัดของค่ายแกรมมี่โกลด์ที่หลายท่านรอชม รอเชียร์อย่างใจจดใจจ่อนะครับ และอีกไม่นานเกินรอ ก็จะได้ชมกันทั้งประเทศแน่นอนแล้วนะครับ สวัสดีครับ